สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก็พบกับก๊อฟนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก๊อฟมี รีวิวรถหล่อๆให้ชมกันนะครับก็ วันนี้นะครับก๊อฟจะมารีวิวนะครับเป็นตัว Ford Ranger Sport นะครับแล้วก็เป็นตัวมีแพ็กเกจด้วยนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับท่านใดสนใจนะครับยังมีนะครับเป็นบางสีนะครับลองสอบถามมันเข้ามานะสอบถามมันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยเนาะหมดแล้วหมดเลยนะครับก็ก๊อฟก็แจ้งตามที่ทางฟอร์ดแจ้งมานะครับส่วนเขาจะผลิตเพิ่มหรืออะไรยังไงไหมก๊อฟไม่รู้นะฮะก็ฟอร์ดพระประแดงเราอะนะครับก็อยู่ในเครือของ Auto Gallery Group นะครับแล้วก็ก๊อฟเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่นะฮะท่านใดนะครับสนใจนะครับซื้อรถก็ติดต่อสอบถามก๊อฟเข้ามาได้เลยจะซื้ออะไรนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับจะติดต่อผ่านผมหรือฟอร์ดพระประแดงโดยตรงได้เลยนะครับมาเข้าศูนย์นะครับศูนย์บริการเราก็ครบวงจรนะครับเช็คระยะซ่อมหนักซ่อมเบานะครับ เรื่องของอู่สีนะครับตัวถังก็มีนะครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดด้วยนะครับว่าจะต้องเป็นฟอร์ดอย่างเดียวนะฮะต้องการใช้บริการด้านไหนก็ติดต่อฟอร์ดพระประแดงหรือติดต่อผ่านก๊อฟได้เลยนะฮะยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเป็นตัว Ranger Sport นะครับขับ2เป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นรถรุ่นที่ คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่ก๊อฟพาไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น New Ford Ranger Sport นะครับก็ Sport นี่มีจำหน่ายทั้งขับ2และขับ4นะครับถ้าเป็นตัว standard นะครับแต่ตอนนี้ขับ2นะครับยังมีเป็นบางสีนะครับที่เป็นแพ็กเกจ B เนาะก็แพ็กเกจที่มีกล้องรอบคันมีตัวช่วยการขับขี่นะครับเป็นคันที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้านะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับราคาจะจำหน่ายรวมแพ็กเกจก็ 144,000 บาทนะครับวันนี้รถที่มารีวิวเป็นสีเทาอ่ะเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ลูกค้าเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า Victor นะครับก็เป็นกระจังหน้าที่มีทรงดุดันนะครับแล้วก็เป็นทรงสไตล์แบบอเมริกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับจุดเด่นของเขานะครับก็จะมีไฟ LED นะครับด้านบนกระจังหน้านะครับ3จุดเป็นสีส้ม แล้วก็นี่นะครับ มีไฟ LED นะครับที่ตัวข้างกระจังนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้นะด้านข้างเป็นสีขาวนะครับด้านบนเป็นสีส้มนะครับรถที่มีกล้องหรือไม่มีกล้องสามารถใส่กระจังหน้าตัวนี้ได้ทั้งหมดนะฮะ กระเถิบมานะครับก็เป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับเป็นของ Victor นี่นะครับก็เข้มๆเลยนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆนะครับสำหรับตัว Victor นี่ ครับหล่อเลยนะฮะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็ครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ติดครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้ดวงไฟดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะฮะเรามาดูที่ระบบตัวรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของตัวรถมั่งนะครับคันนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นออโต้ไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็น LED มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนด้านนั้นนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับหรือว่าตอนเราเลี้ยวเนี่ยรถที่สัญจรมาก็จะมองเห็นนะครับ ระบบนะครับกล้อง 360 องศา มีระบบรักษาเลนสั่นเตือนหรือตั้งดึงกลับได้มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติแล้วก็ตรวจจับคนเดินด้วยนะครับก็พูดง่ายๆมาครบเลย นี่ ด้านข้างนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกไม่ใส่คิ้วล้อนะครับเพราะต้องการใช้ล้อเดิมนะครับก็คิ้วล้อเดิมนะครับสีดำด้านนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะคันนี้นะครับช่วงล่างโช้คเป็นโช้ค monotube นะนี่โช้ค monotube จะเริ่มต้นจากตัวสปอร์ตตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับเมื่อเราใส่เป็นแพ็กเกจ B เข้าไปนะครับได้ดิสเบรก4ล้อด้วยเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าดิสหลังดำเนาะตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับอันนี้ล้อเดิมนะครับที่มาจากโรงงานก็ขนาด18นิ้วนะครับจับคู่กับยางแรงเลอร์นะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ255 65 R18 ตัวนี้ก็วิ่งเรื่องของประหยัดน้ำมันวิ่งรีดน้ำได้ดีมีความเงียบนะครับเหมาะกับวิ่งบนถนนดำนะครับท่านใดต้องการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหรืออะไรยังไงสามารถแจ้งได้นะครับ แก้มนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยวเป็น LED มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับตอนเราเปิดประตูหรือปลดล็อกรถนะครับเราก็จะได้มองเห็นก่อนที่เราจะก้าวขึ้นรถนะฮะ กันสาดนะครับใส่เป็นกันสาดแท้ของทางฟอร์ดเนาะฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกสามารถเลือกความเข้มได้นะครับ ระบบด้านข้างนะครับก็จะมีเตือนจุดบอดนะครับ blind spot นะตัวนี้เป็นสีนะครับสีเป็นไฟสีส้มนะครับเราของเราไม่มีเสียงนะฮะ คันนี้ใส่เบ้ารองมือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับก็กันรอยขีดข่วนนะครับรอยเครื่องประดับไปถูกับตัว ร่องนะครับตอนที่เราเปิดประตูมือเปิดเป็นสีเทากาไฟนะครับเราก็ มีระบบ smart key นะครับกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้โดยที่เราไม่ต้องหยิบรีโมทออกมานะครับ บันไดนะครับก็เป็นบันไดสีดำ นะครับแล้วก็ ใส่ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำเข้าไป นะ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมาอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะ คันนี้นะครับใส่ตัว ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับก็ทำให้ดวงไฟด้านท้ายมีความคมความเข้มมากยิ่งขึ้นไฟท้ายเป็น LED นะครับก็เป็นแบบ half เนาะ ก็รีเบรกเป็น LED นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้ นะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝังที่โลโก้ นะครับแล้วก็กันชนท้ายสีเทากาไฟเซ็นเซอร์4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับฝาท้ายมีระบบผ่อนแรงนะครับฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะครับมีเหล็ก Torsion Bar เนาะเอาตายแล้วผีเสื้อมาตายอยู่ในนี้แล้ว นะครับ นะครับนี่ คันนี้ใส่ล็อกยางอะไหล่แท้ นะครับแล้วก็ใส่ล็อกฝาท้ายนะครับมีตะแกรงกันหนู เนาะแล้วก็โช้คฝากระโปรงนะครับของ Aerogard พวกนี้เราติดให้ครบอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมกระจังหน้าเดิมนะครับ พยางแท้นะครับเราใส่พยางแท้แล้วก็ด้านหลังมีแอร์หลัง ก็เป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนัง มาดูด้านหน้า ปุ๊บ นะครับ เติมน้ำมันน่ะเราไม่มีที่ปลดตรงไหนแล้วนะครับในรถเนี่ยไม่มีเลยนะเราใช้ปลดล็อกเดียวกับประตูนะครับเดี๋ยวเด็กปั๊มก็จะเติมนะครับตอนเติมน้ำมันก็ย้ำนะครับให้ดับเครื่องนะครับเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดเนาะ ก็มือเปิดนะครับ แล้วก็แผงควบคุมนะครับพวกกระจกทั้งหลายอยู่นี่นะมือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับ เบาะคนขับปรับ6ทิศทางนะครับก็จะมีปรับพนักพิงขึ้นลงนะครับแล้วก็ด้านใต้ก็เป็นเหล็กที่ใช้เดินหน้าถอยหลังนะครับก็ปกตินะครับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะไม่มีตัวปรับขึ้นลงนะก็จะปรับได้4ทิศทาง พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ เป็น push start ครับคันนี้ใส่ที่วางแก้วเข้าไปนะครับนี่ที่วางแก้วแท้ของ Ford เนาะ ชุดควบคุมนะครับไฟเนาะ จอขนาด8นิ้วนะครับจอขนาด8นิ้วนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีช่องเสียบกล้องเนาะนะครับก็อันนี้ก็ติดกล้องแล้วนะครับแล้วก็เดินสายเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ถ้าติดกับผมเนี่ยผมจะไม่ได้ ซื้อสายมาแปลงนะครับผมจะใช้สายของกล้องนะครับแล้วก็เดินนะครับเก็บ จุดกลับมาแบบนี้นะฮะ จอกลางนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะตัวนี้สั่งงานสตาร์ทรถดับรถล็อกรถปลดล็อกรถบีบแตรได้นะครับดูตำแหน่งรถ ดูกิโลที่วิ่งน้ำมันที่เหลือแจ้งเตือนได้ดูคุณภาพน้ำมันเครื่องได้นะครับแล้วก็ โทรฉุกเฉินได้นะครับสำหรับตัวจอตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยได้จอตัวนี้มาด้วยจากของเดิมเนี่ยซึ่งเป็นจอ 10 นิ้วนะครับมันจะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยไม่ได้ตัวนี้ก็จะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับแอร์นะครับอิสระแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็มี Wireless Charge USB Type A Type C นะครับด้านหน้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเล่น manual ได้นะครับบวกลบที่หัวเกียร์ได้เลยเบรกมือเห็นไหมได้เป็นไฟฟ้าด้วยเนาะตอนเพิ่มแพ็กเกจ B คุ้มจะตายนะครับตัวนี้โหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับเสาสั้นผมใส่ให้แล้วนะครับซองกุญแจก็มีให้อยู่แล้วนะครบเลยนะครับมีระบบเตือนการหลับในด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นรถที่ ครบครันนะครับ ตัวช่วยการขับขี่มาครบในราคาที่ประหยัดมากๆนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ